สวัสดีครับผมวิทย์รองเท้าแตะแกะลายนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีแกะ รองเท้าช้างดาวนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ต้อง ถอดหูรองเท้าแล้วก็เอาไปล้างทำความสะอาด ให้คราบน้ำมันออกให้หมดนะครับ เรามาลองแกะเลยจะดูคราบน้ำมันนะครับว่ามันเยอะน้อยแค่ไหน คู่นี้คราบน้ำมันไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ายังไงเราก็ต้องล้างนะครับ บางคู่เนี่ยคราบน้ำมันมันเยอะมันจะเขียนไม่ค่อยติด อย่างคู่นี้เขียนติดสังเกต นี่เริ่มไม่ติดแล้วครับ เพราะมันมีคราบน้ำมันอยู่ฉะนั้นเราต้องล้างก่อนครับ ล้างเพื่อให้คราบน้ำมันออกให้หมด ครับผม ก่อนที่จะล้างเราก็ต้องถอดหูรองเท้าออกก่อนนะครับ วิธีถอดหูรองเท้า เอาครีมที่เรามีครับดัน ด้านล่าง ออกแรงหน่อย น้ำยาล้างจานนะครับสกอตไบรท์ ถ้าใหม่ๆเนี่ยมันจะขัดดีกว่า ถ้าเก่าๆไปแล้วใช้งานมาเยอะๆแล้วเนี่ยมันจะขัด ผิวไม่ค่อยออกนะครับสกอตไบรท์ดีอย่างก็คือ ผิวยางรองเท้าเนี่ยใหม่ๆมาก็จะมันๆหน่อย มันจะเขียนติดยาก ถ้าเราขัดถูด้วยสกอตไบรท์สักนิดนึงเนี่ยผิวมันก็จะสาก มันจะสากแล้วทำให้ เวลาวาดด้วยปากกามันจะติดง่ายนะครับ เช็ดให้แห้งนะครับ เราไปใช้งานได้เลย เมื่อล้างรองเท้าเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ ถึงขั้นตอนการลอกแบบ อันนี้เป็นแบบนะครับ แบบที่ใช้เนี่ยเป็นกระดาษขาวอันนี้ใช้ได้ตลอดเลยนะครับที่ใช้จริงๆแล้วเสีย ต้องเสียจริงๆก็คือกระดาษไขนะครับ แบบเอาไปก็คือใช้ได้ตลอดชีพถ้าไม่โดนน้ำก็ อยู่ได้ ยาวครับ แล้วก็ กระดาษไข วางบนแบบสังเกต ตัวหนังสือจะกลับด้านไว้ให้นะครับ ก็ แปะด้วยกระดาษกาวหัวท้าย ตัดนิดเดียวครับผมใช้นิดเดียวไม่ต้องเยอะ ดินสอเป็นดินสอกดนะครับแล้วก็ ไส้ 2B ก็พอนะครับ 3B 4B ก็ได้ครับ แต่ 4B ลองแล้วก็หักง่ายแกนมันจะหักง่าย 2B ก็ใช้ได้พอแล้วครับ เนื่องจากตอนก่อนแกะนะครับผมลืมกดบันทึกไว้ แต่ไม่เป็นไรครับเรามาย้อนหลังได้ เมื่อเราวาดลายเสร็จแล้วนะครับ เราก็แกะสกอตเทปที่เราแปะหัวท้ายออก แล้วก็ เอาด้านที่เป็นรอยดินสอเนี่ยนะครับ กลับด้าน พลิกกลับด้านเอารอยดินสอเนี่ยวางบนรองเท้านะครับแต่ก่อนที่จะวางเนี่ยเราต้องมาจัด รองเท้าให้ตรงก่อนนะครับ ด้วยการอันนี้แผ่นอะคริลิกของผมจะขีดเส้นตรงไว้นะครับ เพราะว่าแบบของผมจะรองเท้าจะต้องชิดกัน แบบรองเท้าจะต้องชิดกัน เมื่อเส้นเราตรงแล้วเราก็ เอาวางนะครับ วางแบบเสร็จจากนั้นก็ถู เพราะถูด้วยมือเนี่ย เส้นมันจะจางนะครับ แนะนำให้เป็นฝาหรือว่า อะไรก็ได้ครับอุปกรณ์อะไรก็ได้ครับที่มันลื่นๆนะ เอามาถู แต่ว่าผมจะใช้ด้ามกรรไกรนะครับด้ามกรรไกรตรงส่วนนี้มันจะลื่นหน่อย แล้วก็กด ถูกดแล้วก็เปิดดูบ่อยๆนะครับ เปิดดูบ่อยๆแล้วก็ เมื่อได้เส้นรอยดินสอที่มันจะไม่ชัดนะครับมันจะไม่ชัดเหมือนรอยปากกานะ มันก็จะพอมองเห็นนั่นแหละแต่ว่า เราต้องเอา รองเท้าที่ได้รอยดินสอแล้วก็มาวาดด้วยปากกาเจล วาดเส้นให้มันเข้มขึ้น เข้มขึ้นแล้วก็ ลงด้วยสีนะครับ สีเมจิก ให้มันเห็นชัดขึ้น ลงด้วยปากกานะครับ เพื่อให้ รอยดินสอนะมันเข้มขึ้น เพื่อให้เส้นมันชัดขึ้นนะครับ เมื่อลงปากกาเรียบร้อยแล้วก็ ปากกาเป็นปากกาเจลนะครับ เมื่อลงปากกาเสร็จแล้วก็ต้องลงสี สีเมจิกเอาจางๆนะครับ ผมจะลงสีให้มันแตกต่างกับรอยเส้นปากกานะครับ สีเมจิกผมจะเป็นสีน้ำเงินหรือว่าปากกาใช้เป็นปากกาสีดำ ก็ตอนลงสีเพื่ออะไร ลงสีเพื่อให้รู้ว่าส่วนไหนที่เราต้องเอาออกก็คือส่วนที่เป็นสีดำเนี่ยแบบเนี้ย เราต้องเอาออกนะครับ เหลือไว้พื้นที่สีขาว เรามาเริ่มแกะกันเลยนะครับ อันดับแรกก็คือ หาแผ่น กระดาษหรือกระดาษไขก็ได้ครับ เอามาลองกระดาษไขจะลื่นกว่านะครับ แต่เราจะเปลืองกระดาษไขนะ เป็นกระดาษขาวที่เราไม่ใช้งานก็ได้ครับ แต่ของผมจะเป็นแผ่นฟิล์ม อันนี้ใช้งานมานานแล้วครับ จะลื่นทำให้ลื่นเวลาหมุนแล้วจะหมุนได้ง่ายครับ เอียงใบมีดด้วยนะครับ ถ้าด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะนี้ เอียงประมาณ 45 องศา เมื่อเราแกะเสร็จแล้วนะครับ เราก็ต้อง ดึง ด้วยคีมปลายแหลมนะครับ คีมปลายแหลมขอ ราคาไม่ต่ำกว่า100นะครับ100 ถึง 200อ่ะ ถ้าซื้อถูกๆมา 20-30 บาทมันจับไม่ติดหรอกครับ ปลายไม่คม อันนี้ของผมซื้อมาประมาณ170 180 เกือบ200นะครับ ปลายมันจะคมกว่า ต้องค่อยๆดึงนะครับรีบดึงไม่ได้นะครับ ถ้ารีบดึงส่วนที่เรา ต้องการให้เอาไว้ มันก็จะหลุดออกมาด้วย ฉะนั้นเราไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆดึง เวลาดึงนะครับ ถ้าเป็นเส้นแบบเนี้ย เราดึงย้อนกลับมาก่อนครับแล้วค่อยๆยก ยางมันก็จะเนียนแต่ถ้าเราสวนขึ้นไปเลยนะมันจะลึก ลึกมาก ดึงย้อนก่อน ดึงย้อนแล้วค่อยๆดึงขึ้น ผิวมันจะเนียนเห็นไหมครับ ผิวมันจะเนียนมันจะไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ แต่ถ้าเราดึงสวนขึ้นไปเลยเนี่ยพอจิบจับปุ๊บ ดึงย้อนเนี่ยมันจะลึกมาก แล้วเนื้อ ผิวงานเราจะไม่ค่อยสวยนะครับ เสร็จแล้วเอาไปล้าง น้ำยาล้างจานแล้วก็ขัดสกอตไบรท์อีกหนึ่งรอบนะครับเพราะมันเป็นคราบดินสอนะ เป็นคราบดำๆคราบปากกาคราบดินสอครับ ล้างมาแล้วเรียบร้อยนะครับหนึ่งข้าง เหลืออีกหนึ่งข้าง คู่นี้รายละเอียดจะเยอะหน่อยนะครับใช้เวลานานนะ ทำตั้งแต่ 8:30 น.ตอนนี้ก็ เที่ยงแล้วครับ ตอนนี้จะเที่ยงครึ่งแล้ว 3-4 ชั่วโมงนะครับ อันนี้รวมทุกกระบวนการตั้งแต่เริ่มต้นนะครับลอกลาย แล้วก็แกะ อยากให้เห็นตรงส่วนนี้นะครับถ้าเอียงใบมีดเนี่ย ถ้าเราเอียงใบมีดเนี่ยมันจะเป็นร่อง เอียงใบมีดก็จะเป็นร่องแบบนี้นะครับ คมสันคมตรงด้านนี้มันจะหายไป แต่ถ้าเราตั้งใบมีด90องศาแบบนี้มันจะมีสันคมแล้วงานจะไม่เนียนนะครับ จะสังเกตว่าเป็นร่องหมดถ้าเราเอียงใบมีดด้วยนะครับประมาณ45องศาครับ แล้วก็ มีจุดนี้ เห็นไหมครับปลายใบมีดมันจะลงไปลึก ถ้าลงไปลึกเนี่ยไม่เป็นไรครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะลึกเกินไปมันอยู่ที่วิธีการดึง ในคลิปนี้ก็มีนะครับผมบอกเทคนิคแล้วก็วิธี ดึงย้อนกลับมาก่อนแล้วค่อยยก โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ